สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่าน วันนี้ให้เรามาฟังวันต่อวันกับพระเยซู ในหนังสือพระเยซูเรียกคุณของวันที่ 26 กันยายน จงมาหาเราและฟังเราเถิด จงเปิดหูของเจ้าให้ได้ยินเสียงของเรา และรับเอาพระพรอันมากมายของเรา ลูกเอ๋ย เจ้าสามารถเข้ามาพูดคุยกับผู้สร้างจักรวาลนี้ได้ แม้ในยามที่เจ้านั่งอย่างสบายอยู่ในบ้านของเจ้า นี่เป็นสิทธิพิเศษอันน่าอัศจรรย์ที่เราได้มอบให้แก่เจ้า การเข้าเฝ้าบรรดากษัตริย์บนโลกนี้ เป็นเรื่องยุ่งยากสำหรับคนธรรมดาสามัญ แม้แต่ผู้ที่มีตำแหน่งสูง ก็ยังต้องทำตามกฎระเบียบมากมาย เพื่อจะพูดคุยกับกษัตริย์และพระราชวงศ์ แต่สำหรับเราผู้เป็นกษัตริย์แห่งจักรวาลนี้ เจ้าสามารถเข้ามาหาเราได้เสมอ ลูกเอ๋ย เราอยู่กับเจ้าไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ใด และไม่มีสิ่งใดที่จะมาแยกเจ้าไปจากเราได้ เมื่อเราร้องว่าสำเร็จแล้ว ที่กางเขน ม่านในพระวิหารก็ฉีกออกเป็นสองท่อน ตั้งแต่บนตลอดล่าง เป็นการเปิดทางให้เจ้าเข้ามาพบเราหน้าต่อหน้า โดยไม่ต้องมีปุโรหิต หรือพิธีรีตองใดๆ เราผู้เป็นจอมกษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวงนี้ คือเพื่อนผู้ไม่เคยทอดทิ้งเจ้า อิสยาห์บทที่ 50 ข้อ 4 พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิต ประทานลิ้นที่ฝึกปรือแล้วแก่ข้าพเจ้า เพื่อจะรู้จักถ้อยคำ ซึ่งช่วยค้ำชูผู้อ่อนระหวย ทุกๆเช้า พระองค์ทรงปลุกข้าพเจ้า ทรงปลุกหูของข้าพเจ้า ให้รับฟังอย่างผู้ที่พระองค์ทรงสอน อิสยาห์บทที่ 55 ข้อ 2 และข้อ 3 ทำไมเจ้าจึงใช้เงินซื้อสิ่งที่ไม่ใช่อาหาร และลงแรงทำสิ่งที่ไม่ช่วยให้เจ้าอิ่มใจ จงฟังเถิด จงฟังเรา และรับประทานสิ่งที่ดี แล้วจิตวิญญาณของเจ้าจะปิติยินดีในอาหารอันอุดมสมบูรณ์ที่สุด จงเงี่ยหูและมาหาเรา มาฟังเรา เพื่อจิตวิญญาณของเจ้าจะมีชีวิตอยู่ เราจะทำพันธสัญญานิรันดร์กับเจ้า ด้วยว่าความรักอันซื่อสัตย์ซึ่งเราสัญญาไว้กับดาวิด ยอห์นบทที่ 19 ข้อที่ 30 เมื่อทรงรับน้ำนั้น แล้วพระเยซูก็ตรัสว่า สำเร็จแล้ว จากนั้นพระองค์ก้มพระเศียรลงและสิ้นพระชนม์ มัทธิวบทที่ 27 ข้อที่ 50 51 และเมื่อพระเยซูทรงร้องเสียงดังอีกครั้ง พระองค์ก็ทรงสิ้นพระชนม์ ขณะนั้นเองม่านในพระวิหารก็ขาดเป็นสองส่วน ตั้งแต่บนจรดล่าง เกิดแผ่นดินไหว ศิลาแตกออกจากกัน เอเมน ขอบพระคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ